สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็ รอน้ำนะคะนี่ยายนี่ไปเอาน้ำก่อนเนาะ รถมาถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่าหลายวันแล้วเนาะ ตั้งแต่แม่ถินนะคะ ไม่ได้มาก็ไม่ได้รถนะคะ เพราะว่ามันหลายวันแล้วก็เลย รถช้าหน่อยนะคะเนาะ น้ำก็นะคะเหือดแห้งหมดแล้วนะคะ อยู่ในนี้ก็น้ำเหือดแห้งนะคะ เราก็ต้องนะคะใช้น้ำนะคะ เยอะเหมือนกันเนาะ เราก็จะไปตรงนู้นนะคะ
อุ้ยงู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  งูเข้ารถแอดชิด งูงูงู
<laughs>
งู
เข้าไปแล้วมันตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก งูอะไร
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ใช้แล้วใช้แล้ว
งู ชิดชิดงู
งูกับบ่ใหญ่ดอก
งูเข้ารถเจ้าดิเร็วเร็ว เร็ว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 ออกหกเนี่ยหกหนึ่งศูนย์หกอีกแล้ว โอ้เร็วเร็วชิด
หวยออกหวยออก
เออเออแก้ผ้ามาเลย
<laughs>
โอ้โหโอ้โหมันไปแล้วมันไปแล้วนู่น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 
ไหน ไปไหนไปไหน ไปไหน
นู่นเฮ้ยอย่าไปบ้านอ่าแม่บุญทินอย่าไปทางโน้นเดี๋ยวมันเข้าบ้านหนู
มันไม่เข้าหรอกเดี๋ยวมันก็จะไปนี่นะคะ
เอองูมีพิษป่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยงูตัวเดียวกันกับอันที่เห็นตอนนั้นเลยอ่ะ
นี่นะคะ เห็นไหมคะเลื้อยไปแล้ว
เอองูนะ เอฟ ซี
เลื้อยไปเลื้อยไปแล้ว
ไปนะ
ให้เขาเข้าป่านู่นแล้วเนาะ
ไปแล้วนู้นอยู่ใต้ท้องรถแอดชิด
ไปไปไปเดี๋ยวมันจะไปเข้ากระเบื้องแล้ว นี่นะคะ ไปแล้วไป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 
เอฟ ซีเอฟ
ไปเข้าป่าเข้าป่าไปเด้อ
ซีดูไปนู้นแล้วมันจะไปเข้ากระเบื้องแล้วนู่น นู่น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 
เข้าป่าเข้าดงไปแล้วเด้อคุณ
โอ้มันไปเข้านู่นแล้ว
อืมไปแล้วนะคะลอยไปแล้วหนู ให้มันไปเลยให้มันไปเลย
นู่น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 ท่อน้ำมันเข้าท่อน้ำไปแล้วหนึ่ง
ไปตรงไหนแล้ว
นู่นอยู่ตรงใต้ท่อน้ำลุงจิม
โอ้ยมันสิเข้าห้องน้ำชิดแล้ว
เข้าไป มันสิเข้าไปนั่นแล้ว
หาพญานาคแล้ว
อะไรมาอยู่ต้นใต้ท่อน้ำ
เบิ่งเด้อลุงจิมเด้อ แล้วมันจะมาตรงนี้
ว้าย หัวหัวหัวสู้ขึ้นเลยแบบนี้
นั่นนั่นนั่น เจ้าจะไปงัดไปแงะให้มันไปหน้าพุ่น
หัวมันชูอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้งูเห่าปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
งูเห่างูเห่า
อุ้ยนี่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 
งูเห่างูเห่า
นี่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 
โอ้ยหัวมันพุ่งเลยแหละคิดเลย
ให้มันไปโลดให้มันไปโลดให้มันลงหน้าพุ่น
ไม่รู้งูอะไรคิด
ไปแล้วบอก
โอ้หัว
อยู่ไส
บ่ไปแล้วคนอยู่นั่นเนาะ
อยู่ไสล่ะ
คนอยู่พุ่น
นี่เด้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  นี่เด้นี่เด้
คนอยู่พุ่นมันก็ไปไปมามาอยู่หันแหละ
ไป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  ไปไป
ไปทุ่งนานู่นไปทุ่งนานู่น
ไป
นั่นไปแล้ว
ไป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 
ไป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 ไม่ทำร้ายเจ้าหรอกไปเถอะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เออให้มันไปโลด
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าไปเฮ็ดมันเถอะมันมาหากิน
โอ้ยงูนี่หน่อยนี่
ป่าเลยไป
ไปแล้ว เข้าไปในป่าแล้วนะคะ
โอ้นะ เอฟ ซีเด้อรถแอดชิดหกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกอีกแล้ว
ป้า
อ้าวเลขรถไอชิด
<laughs>
นี่ไง
นี่
หกหนึ่งศูนย์หกอีก
เอฟ ซี
หนึ่งหกหนึ่ง
แล้ว
โอ้แล้วเอ็นเอ็นก็อายุสี่สิบหก
ป้าเลขรางวัลที่หนึ่งจากของไอชิดเนี่ย
เห็นเป็นคนแรกด้วย
อ้าวเหลือหกหนึ่ง
โอ้โห เอฟ ซี เอ้ย
หกหนึ่งศูนย์หกอีกแล้ว
อ้าว
ถ้าโอ้ยงูมันก็มาหากินเนาะ
คิดว่าออกเลขเดิม
ก็ให้มันมาหากินหน่อย
โอ้โห
จัดไป
ไอชิด
เอฟ ซี จัดเลย พอดีพอดีกำลังจะ เปิดประตูหลังบ้านด้วยนะ
ฮะ
เอาเสื้ออะไร
โอ้จ้าจ้าจ้าอันเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยเลือกเท่าไรจึงให้คอย อันที่เจ้าเอาตามสบายใจโลด
ไปไป เอารดน้ำต่อนะคะ เพราะว่า
เจ้าเอาตะก้อนไปเรียกก้อนรดน้ำให้คิดก้อน
นี่นะคะ มีงูเนาะ มีงูเข้าไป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  ไปทางไหนอีก
วันนี้รดน้ำให้คิดแล้วก็อยาก
ไปทางหลัง
นี่เดี๋ยวทั้งหลังต้นไม้แล้วได้
ไปแล้วบอกงูนะ เห็นเขาไปบ่ได้ดอก กำลังหอมหอม ทั้งงูทั้งอะไรเนาะก็เข้าไป พ่อก็ลืมหดเปิดกล้องให้เจ้า ชิดก็อยู่
ใช่ ใช่ ใช่
นี่นะคะ
ไม่อัดแล้วแป้งอัด
ยายฮันนี่ก็เข้าไปนะคะมันแคบเนาะเพราะว่ามันพื้นที่มัน น้ำก็เนาะ มันลำบากนะคะเพราะว่ามันแคบ น้ำในนาก็เหือดแห้งหมดแล้ว ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็นะคะมาร่วมด้วยช่วยกันรดน้ำต้นไม้อยู่เนาะ ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เข็นน้ำมาให้ยายฮันนี่นะคะ อืม
ของที่อยู่ด้านในบ้านนะคะออกแล้วนะคะ
ของข่อยของ
ว่าจะทาสีก่อนนะคะ
ไปแล้วยายฮันนี่นะคะ ไปรดน้ำที่หลังบ้านแอดชิด หน้าบ้านก็ใส่แล้วเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับนะคะ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาดูคลิปให้หน่อยเด้อเนาะกำลังพากัน เอาใช้รถเข็นของคุณ
โอ้ยงูมันมาจากสวนนั่นน่ะ
อืม
สวนมันน่ะ
มันก็มาเยอะแล้วงู มันก็มาหากินเนาะ มาหากินหากิน
อ่ะอันถอยถอยไปแล้วก็ดำน้ำลงนี่ ดำน้ำลงนี่แล้วก็พ่อ
นะมัน ไม่ค่อยมีเนาะ
เดี๋ยวอ้อยไปใส่ดำลง
เหยียบเสียมเขา
มาดำลงมา แล้ว แล้ว
ภารกิจเสร็จแล้ว
ยะอายุก็หลายหลายแต่ว่าเก็บไปก็บ่
ไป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  รถแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเนาะได้เวลาแล้วนะคะ <laughs> ยกย้ายยกย้ายไปแล้วยายฮันนี่เนาะเพราะว่ามัน ไม่ใกล้น้ำนะคะ ไป ภารกิจเราเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ชมคลิปชมโฆษณาให้ด้วยเด้อค่ะ ช่องแม่บุญถินกกอก ช่องแม่ฮันนี่สีกกอกนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
แล้วแล้วบ่
สวัสดีค่ะ
อ่าโอ้เหลืออีก